หน่วยการเรียนรู้ บ้านแสนสุข เนื้อหาในการเรียนรู้ หนึ่ง ความหมายและประโยชน์ของบ้าน สอง พื้นที่และบริเวณรอบบ้าน สาม ประเภทและส่วนประกอบของบ้าน สี่ ห้องต่างๆภายในบ้าน และ ห้า การรักษาความสะอาด
สวัสดีค่ะคุณครูป้าแอ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูพี่เพลค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หน่วยบ้านแสนสุข วันนี้เด็กๆจะได้มาเรียนรู้เรื่องห้องต่างๆภายในบ้านของเรากันนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายตามจินตนาการนะคะ ไปกันเลยค่ะ
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย มีพ่อมีแม่ปู่ย่าตายาย พวกเราทั้งหลายทุกคนรักกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย มีพ่อมีแม่ปู่ย่าตายาย พวกเราทั้งหลายทุกคนรักกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย มีพ่อมีแม่ปู่ย่าตายาย พวกเราทั้งหลายทุกคนรักกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย มีพ่อมีแม่ปู่ย่าตายาย พวกเราทั้งหลายทุกคนรักกัน
ค่ะเด็กๆ ห้องต่างๆภายในบ้านนะคะ มีหลายห้องและก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไป และประโยชน์ในการใช้สอยก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะเด็กๆ
ค่ะก็จะมีห้องนอนห้องครัวห้องน้ำห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นห้องพระหรือห้องทำงานของคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าห้องที่เด็กๆใช้เรียนหนังสือกันค่ะแล้วเราก็จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ที่แตกต่างกันด้วยนะคะให้เด็กๆไปดูภาพกันเลยค่ะ
บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของคนมีหลายแบบและมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะเด็กๆ แต่ภายในบ้านก็จะมีห้องแยกย่อยต่างๆนะคะ เช่น ห้องนอน ห้องนอนไว้สำหรับนอนหลับพักผ่อนภายในห้อง อุปกรณ์ในการนอนก็จะมีเตียง มีที่นอน มีหมอน มีผ้าห่ม ต่อไปก็จะเป็น ห้องน้ำค่ะเด็กๆห้องน้ำไว้สำหรับอาบน้ำและขับถ่ายภายในห้อง จะมีอุปกรณ์ในการขับถ่าย มีอุปกรณ์ในการอาบน้ำ ต่อไปก็จะเป็น ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นไว้สำหรับนั่งพักผ่อนดูโทรทัศน์ภายในห้องนะคะ อุปกรณ์ภายในห้องนั่งเล่นก็จะมีโต๊ะ มีโซฟา มีชุดรับแขก ต่อไปก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวไว้สำหรับทำอาหารและปรุงอาหารนะคะ อุปกรณ์ในห้องครัวก็จะมีเคาน์เตอร์ในการปรุงอาหาร มีเตาแก๊สไว้ปรุงอาหารให้สุก มีเคาน์เตอร์ในการล้างจานล้างอุปกรณ์ที่เราปรุงนะคะ บ้านของเราเราก็จะต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดทั้งภายในและภายนอก บ้านให้สะอาดนะคะเด็กๆ สำหรับใบงานวันนี้นะคะเด็กๆยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องบ้านแสนสุขนะคะ ให้เด็กๆคิดออกแบบและตกแต่งบ้านโดยการวาดภาพต่อเติมส่วนประกอบของบ้านให้สวยงามอ่าคุณครูก็จะมีภาพบ้านมาให้เด็กๆนะคะ อย่าลืมนะคะเมื่อเสร็จแล้วระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ประเมินตนเองด้วยหน้าหนึ่งหน้านะคะเด็กๆ เด็กๆคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับห้องต่างๆภายในบ้านของเรากันไปแล้วนะคะ มีทั้งประโยชน์ของห้องต่างๆ และก็พร้อมกับอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในห้องต่างๆแล้วด้วยค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บา
บ๊ายบาย
ย